สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ หากคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามข่าวสารต่างๆของลูกชายไรอันที่ผ่านมา และเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม ทางต้นสังกัดค่ายได้ปล่อยผลงานเพลงใหม่ไปหมาดๆนะครับ ตัวตึงจาก 3 หนุ่ม RSF เพลงในแนวสนุกเต้นได้ทุกเพศทุกวัย และคุณผู้ชมนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้แล้ว ที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด เข้าไปชมและให้กำลังใจ 3 หนุ่มกันเยอะๆนะครับ เพลงนี้สนุกมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ไปดูภาพความน่ารักของ 3 หนุ่มกันได้เลยนะครับ ในเพลงตัวตึงไรอันซันฟอร์ม ต่อมานะครับคุณผู้ชม แม่อังได้อัปเดตภาพล่าสุดที่ผ่านมา และระบุข้อความบน Facebook โดยมีใจความว่ามาเจาะเลือดรอผลกันจ้า แต่คุณแม่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครนะครับ แต่เท่าที่ดูในภาพน่าจะเป็นแขนของลูกชายไรอันหรือไม่นะครับคุณผู้ชม แต่ FC แฟนคลับของลูกชายไรอันหลายท่านนะครับ ต่างส่งกำลังใจให้หายเร็วๆ ผมเองก็ขอให้หายเร็วๆนะครับ และขอให้ผลตรวจเป็นปกติปลอดภัยด้วยนะครับ และเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อและคุณแม่และลูกชายไรอันได้ไปให้อาหารปลา โดยคุณแม่ระบุว่าสีสันสวยงาม อาหารปลาเช้านี้กับคุณกาดและไรอันนะครับ ได้อัดคลิปวิดีโอลงบน Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินและระบุข้อความว่าความรัก คุณสองคนจะเป็นตำนาน คือภาพความน่ารักในครอบครัวที่ได้อัปเดตไปล่าสุดที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณผู้ชมได้เห็นภาพความน่ารักแบบนี้แล้ว ต่างมีความสุข เมื่อได้ทราบข่าวของลูกชายไรอันผ่าน Facebook ของแม่อัง และ Facebook ของลูกชายไรอันนะครับ และทางช่องของเราจะอัปเดตข่าวสารจาก Facebook ของแม่อัง และของลูกชายไรอันอีกที เพราะ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ อยากเห็นลูกชายไรอันกลับมามอบความสุขด้วยเสียงเพลง ได้เห็นภาพความน่ารักของลูกชาย ความน่ารักของคุณแม่และคุณพ่อ และที่สำคัญนะครับที่ทุกคนเป็นห่วง นั่นก็คือลูกชายไรอัน อยากให้ไรอันหายเป็นปกติโดยเร็วนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม หลังจากที่น้าปลาได้อัปเดตข่าวล่าสุดสำหรับคิวงานในเดือนตุลาคมไปแล้ว และคิวงานในเดือนพฤศจิกายนก็เข้ามาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดแพร่ได้ผ่านพ้นไปนะครับ เลยพลาดในงานคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วนะครับ แต่งานนี้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาด เพราะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ได้อัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุด ในงานมหกรรมดนตรี สีสันล้านนาตะวันออก ล้านนามิวสิกเฟสติวัล 2024 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2567 นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และจัดขึ้นที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติร.9 นะครับ สนามหลวงเมืองแพร่ และภายในงานนะครับ ก็จะมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม 4 จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน การประชันวงดนตรี ชาติพันธุ์ การแสดงดนตรีลูกทุ่งเยาวชน พร้อมกับฟรีคอนเสิร์ตศิลปินดัง ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พบกับตู่ดารานี ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พบกับลูกชายไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน พบกับวานแอนดอร์ ชิมช็อปแชะกับสตรีทฟู้ดมากกว่า 30 ร้าน งานดีๆแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ ก็จะเป็นงานในวันที่ 24 พฤศจิกายน ที่จังหวัดฉะเชิงเทราในงานนมัสการหลวงพ่อโสธร งานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราจัดขึ้นที่บริเวณศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราและงานนี้นะครับ ก็จะมีศิลปินดังมากมายหลายท่าน และคิวงานของลูกชายไรอัลก็จะตรงกับวันที่ 24 พฤศจิกายน อย่าลืมนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอัลกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเรามาปิดท้ายกับภาพความน่ารักของลูกชายไรอัลในรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดที่ผ่านมา และหลายคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมลูกชายไรอัลร้องเพลงอะไรก็เพราะทุกเพลงนะครับ เพราะกินอะไรเข้าไปในเทปล่าสุด โดยคุณเสนาลิงนะครับ สอบถามลูกชายไรอัลว่า ระหว่างที่ฟังไรอัลร้องเพลง เพื่อคุณแม่สุบอกว่าร้องเพลงอะไรก็เพราะเสียงไรอัลมีมนต์เสน่ห์ร้องคำธรรมดา แต่คำธรรมดาของเขามันอัศจรรย์มาก และคุณลิงเลยถามไปว่ากินอะไรตอนเด็กๆ และลูกชายไรอัลนะครับได้ตอบไปว่า กินข้าวปกติครับ และแม่สุได้ตอบไปว่าไรอัลได้บอกความลับ กินเปลือกทุเรียน ถ้าหากคุณลิง อยากเสียงดีแบบไรอัลให้ไปกินเปลือกทุเรียน เอาแล้วนะครับคุณผู้ชม เราได้ทราบความลับของลูกชายไรอัลแล้ว ว่าอยากเสียงดีต้องกินเปลือกทุเรียน โดยลูกชายไรอัลได้ตอบไปว่า ต้องกินแบบไม่เคี้ยว ให้กลืนเลย อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับคุณผู้ชม เพราะจะเป็นบทบาทในการแสดงเท่านั้น และคุณลิงยังได้ตอบอีกว่า มันไม่ธรรมดา แต่ต้องอาศัยความพยายาม และลูกชายไรอัลได้เผยความจริง นั่นก็คือ เราต้องหมั่นฝึกฝนตามกาลเวลาต้องอาศัยความพยายาม และใส่แคปชั่นด้วยว่า พยายามครั้งที่100ก็ยังดีกว่าท้อถอยที่ยังไม่พยายาม สู้ๆครับ และนี่ก็คือภาพความน่ารักของลูกชายไรอัลในรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมคลิปเต็มได้ในเพจไมค์หมดหนี้ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และในความคิดเห็นของผมนะครับ ก็เห็นด้วยกับความคิดของลูกชายไรอัลเช่นกันนะครับ พยายามครั้งที่ 100 ก็ยังดีกว่าท้อถอยทั้งที่ยังไม่ได้พยายาม เพราะทุกครั้งที่เราพยายามนะครับ หรือลงมือทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จนั้น อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรกเสมอไป แต่ถ้าหากเราใช้ความพยายามนะครับ และเอาข้อผิดพลาดต่างๆ มาเป็นบทเรียนนำไปแก้ไขในจุดต่างๆ สักวันหนึ่งนะครับ ความพยายามของเราในวันนี้ จะนำพาเราประสบความสำเร็จในวันข้างหน้านะครับ และผมก็เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ เพราะมีความพยายามและสักวันหนึ่ง ทุกคนจะประสบความสำเร็จเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารล่าสุดของลูกชายไรอัลที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ กดติดตามที่ช่องของเราได้เลยนะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ